ไอเดีย I Do
ช่วงนี้ฮอตมากเลย ผู้ชายเข้าหาเวอร์ ตอบไลน์แทบไม่ทันเลย ฮะ ไม่ได้ฮอตนี่หรอ อ้าว อ๋อ อากาศมันฮอต อืม ช่วงนี้ร้อนมากเลย ประเด็นคือวันนี้เจนนี่จะชวนทุกคนมาทำ ice bucket ถังเก็บความเย็นจากลูกโป่ง ice bucket ของเรานะคะ ก็ไว้สำหรับใช้แช่เครื่องดื่มในหน้าร้อนนี้นะคะ ง่ายมากเลยแค่ my friend นะคะ มีลูกโป่ง แล้วก็ก๊อกน้ำที่บ้าน แล้วก็นำลูกโป่งนะคะรองน้ำไว้ที่ก๊อก เปิดมันจนกว่ามันจะพองน้ำแบบนี้ เมื่อได้ขนาดปุ๊บเราก็มัดให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในช่องแช่แข็ง ทิ้งไว้จนมันแข็ง เราก็จะได้เป็น ice bucket จากลูกโป่งแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว it's so cool ไม่ได้หมายถึงชุดนะ หมายถึง ice bucket ของเจนนี่นั่นเอง หลังจากที่กรอกน้ำเรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ในช่อง freeze แล้วนะคะ ลูกโป่งของเราก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งแบบนี้ ใจหมดเลย แข็งมากเห็นไหม เย็นเวอร์ พี่ชาย ฉันหนาว พี่ชายฉันมาเข้าฝันแล้วนะ
ไอเดีย I Do
ต่อกันกับไอเดียดูที่สองนะคะ ยังอยู่กับลูกโป่งเหมือนเดิมนะคะสำหรับไอเดียนี้ใครที่ชอบดื่มน้ำนะคะ จะต้องมีน้ำเย็นมีกาแฟเย็นวางไว้บนโต๊ะทำงานของเราตลอดเวลาเนี่ย แต่ว่า แก้วมันวางไว้สักพัก
ไอ้น้ำก็จะเกิดสักพักมันก็จะหยดเป็นหยดน้ำไหลลงพื้นเลอะโต๊ะเปียกเอกสาร marketing brief ไปหมดโอ๊ย
ก้อยก้อยก้อยถ่ายคลิปลงยูไลท์ดีกว่า เนี่ยไก่ให้เนี่ยไก่ให้เอ้ยไม่ใช่คนละคลิปแต่ไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะวันนี้เรามีวิธีการป้องกันน้ำแข็งละลายนะคะ ด้วยลูกโป่งเหมือนเดิม วิธีทำก็ง่ายมากนะคะนำแก้วภาชนะหรือขวดโหลนะคะ ที่เราใช้บ่อยๆ ใช้เป็นประจำนะคะ เราก็นำลูกโป่งนะสีที่เราชอบนะคะ สีที่โอ้สดใสเฟรชชี่ทั้งวันนะอ่ะเรียกมาเจนนี่เขาเรียกสีขาวเจนนี่แบบ เพอร์จินเพอร์จิน ก็ตัดตรงก้นของลูกโป่งนะคะ ออกพอประมาณนะคะ ไม่ต้องตัดตรงกลางนะคะ ตัดก้นพอเสร็จแล้วเราก็ยืดนะคะ ให้มันมีความยืดหยุ่นหน่อย เพราะไม่งั้นลูกโป่งมันจะแข็งไปนะคะ ก็นำลูกโป่งเนี่ยครอบมันเข้าไปเลย ตัดส่วนที่เกินออกมานะคะ ง่ายๆนะคะ แค่นี้เราก็จะได้แก้วนะคะ ที่กันน้ำเลอะเปื้อนโต๊ะทำงานแล้วนะคะ แต่ใครมองว่าแก้วของเจนนี่จืด ได้ ใส่มันลงไปอีกสีค่ะ ง่ายๆ อย่างเช่นขวดใบนี้ เรียบร้อยแล้วแก้วกาแฟของเจนนี่ไปดีกว่าข้างล่างตึกมีกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งด้วย มีแก้วลดห้าบาทแล้วนะ